พออายุเกิน 65 ขึ้นไป เวลามันเหมือนจะเดินเร็วขึ้นทุกปีใช่ไหมครับ เรามักจะหันกลับไปมองอดีต แล้วก็นึกว่า เอ เหลือเวลาให้เราใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงได้อีกกี่ปีนะ จริงๆ แล้วร่างกายของเรามันคอยส่งสัญญาณบอกอยู่เสมอ เพียงแต่บางครั้งเราไม่ได้สังเกต หลายคนยังเดินเหินคล่องแคล่ว ตื่นเช้ามาทำบุญที่วัด ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน หรือขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดนัดได้สบาย แต่บางคนกลับรู้สึกเหนื่อยง่าย ปวดเมื่อย หรือหลับไม่เต็มอิ่มเหมือนเมื่อก่อน ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคชะตาอย่างเดียวหรอกนะครับ แต่มันมีสัญญาณเล็กๆ บางอย่างที่แพทย์และนักวิจัย พบว่ามีผลต่อความยืนยาวของชีวิตเรา หลังจากวันนี้ผมอยากชวนพี่ๆ ลองมาฟัง 7 สัญญาณง่ายๆ ที่อาจบอกได้ว่าเราจะมีสุขภาพดีไปได้นานแค่ไหน และที่สำคัญคือเราจะทำอย่างไรให้ใช้เวลาที่เหลืออย่างแข็งแรงและมีความสุขมากที่สุด 1. ความเร็วในการเดิน พี่เคยสังเกตตัวเองไหมครับ ว่าทุกวันนี้เราเดินเร็วหรือเดินช้าลงกว่าเมื่อก่อนแค่ไหน ผมไม่ได้หมายถึงตอนรีบวิ่งไปขึ้นรถสองแถวนะ แต่หมายถึงจังหวะการก้าวเท้าในชีวิตประจำวัน อย่างตอนเดินไปตลาด เดินไปวัด หรือเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้าน เพราะความเร็วในการเดินนี่แหละ เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่นักวิจัยบอกว่ามันสามารถบอกได้คร่าวๆว่า เรายังแข็งแรงแค่ไหน และจะอยู่แบบสุขภาพดีได้นานอีกเท่าไหร่ ผมมีเพื่อนอยู่สองคน สมมุติชื่อลุงสมพงษ์กับลุงวิชัย ทั้งคู่ก็อายุ 72 พอๆกันนี่แหละครับ ลุงสมพงษ์นี่ขยันมาก ตื่นเช้าทุกวัน ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านประมาณครึ่งชั่วโมง เดินสม่ำเสมอ ไม่หอบ ไม่ต้องหยุดพักบ่อย แถมยังข้ามถนนได้คล่อง เดินขึ้นบันไดวัดก็ไม่ต้องจับราว พูดง่ายๆ คือยังดูคล่องแคล่วเหมือนคนอายุ 50 กว่าๆ ส่วนลุงวิชัยนี่ต่างกันเลย แก่เมื่อก่อนก็เดินเก่งนะ แต่พักหลังๆมานี้ เวลาไปตลาดกับภรรยา แกต้องให้ภรรยารอ เดินช้าจนบางทีคนขายผักยังแซวว่า ลุงเดี๋ยวผักเน่าเสียก่อนนะ เวลาข้ามถนนก็ต้องให้คนคอยโบกรถให้ แถมขึ้นบันไดบ้านยังต้องจับราวแน่นๆ เพราะกลัวล้ม ความต่างของทั้งสองคนไม่ได้อยู่ที่โชคช่วยหรอกครับ แต่เกิดจากสุขภาพของร่างกายโดยตรง ความเร็วในการเดินนั้นเกี่ยวพันกับหลายอย่าง ทั้งกำลังกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขา การทำงานของหัวใจและหลอดเลือด รวมไปถึงการทำงานของสมองด้วยนะครับ ถ้าขาเราแข็งแรง หัวใจสูบฉีดดี สมองสั่งการไว เราก็จะเดินได้เร็วและมั่นคง แต่ถ้าระบบเหล่านี้เริ่มมีปัญหา มันก็จะสะท้อนออกมาผ่านความเร็วที่ลดลง หรือความรู้สึกไม่มั่นคงเวลาเดิน ผมจำได้ว่ามีคุณยายคนหนึ่งที่รู้จักอายุเกือบ 80 แล้ว แต่แกยังเดินจากบ้านไปตลาดเช้าทุกวันได้อย่างสบายๆ เวลาเดินก็ยืดอกก้าวยาวๆแบบมั่นใจ แกบอกว่าตอนหนุ่มสาวเคยทำนา เลยชินกับการเดินเยอะๆ และไม่เคยปล่อยให้ตัวเองนั่งอยู่บ้านเฉยๆ นี่แหละครับเป็นตัวอย่างชัดเลยว่าการเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ ช่วยรักษาความคล่องตัวไว้ได้ ในทางกลับกัน ถ้าเราเดินช้าลงเรื่อยๆ บางทีก็ไม่ใช่เพราะแก่ขึ้นอย่างเดียว แต่อาจมีสาเหตุซ่อนอยู่ เช่น กล้ามเนื้อขาเริ่มอ่อนแรง เลือดไหลเวียนไม่ดี หรือแม้กระทั่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของปัญหาทางระบบประสาท อย่างโรคพาร์กินสัน หรือภาวะสมองเสื่อมก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆรู้สึกว่าตัวเองเดินช้าลงกว่าปีก่อนๆ หรือรู้สึกไม่มั่นคงเวลาเดิน อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ มันอาจเป็นสัญญาณเตือนให้เราเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะแก้ยังไงดี อันดับแรกก็ต้องขยับให้มากขึ้น ผมรู้ว่าพออายุมากขึ้น เราก็มักจะหาข้ออ้างว่าขี้เกียจเดิน กลัวแดด หรือเดี๋ยวค่อยออกกำลังกายตอนเย็น แต่จริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายขนาดไปวิ่งมาราธอนหรอกครับ แค่เดินรอบบ้าน เดินในสวนหลังบ้าน หรือเดินเล่นในตลาดเช้าอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยได้เยอะแล้ว ถ้าอยากให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ลองเสริมกำลังขาด้วยการยกน้ำหนักเบาๆ หรือทำท่าฝึกกล้ามเหลือ เช่น ยืนเกาะพนักเก้าอี้ แล้วยกส้นเท้าขึ้นลง ทำวันละไม่กี่นาที ก็ช่วยให้ขาแข็งแรงขึ้นมาก อีกวิธีที่หลายคนอาจชอบ คือการรำวงพื้นบ้าน หรือรำมวยไทยช้าๆ ซึ่งนอกจากจะได้ออกแรงแล้ว ยังสนุกและได้พบปะเพื่อนๆอีกด้วย อย่าลืมว่าขาเราเปรียบเหมือนเสาหลักของบ้าน ถ้าเสาแข็งแรงบ้านก็อยู่ได้นาน ถ้าเสาเริ่มผุบ้านก็เริ่มเอียง ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ เมื่อขาแข็งแรงเราก็ยังลุกนั่งเดินขึ้นลงบันไดได้ด้วยตัวเอง
ผมรู้ว่าบางทีการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีทั้งโรคประจำตัว อาการปวดเข่า หรือกลัวล้ม แต่เชื่อผมเถอะครับว่าการเริ่มจากสิ่งเล็กๆ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้ในอนาคต ลองเริ่มจากการตั้งเป้าว่า วันนี้เราจะเดินให้ได้อย่างน้อย 10 นาที แล้วค่อยเพิ่มเป็น 15 นาที 20 นาที เมื่อร่างกายเริ่มชิน พี่จะรู้สึกว่าเดินเร็วขึ้น หอบน้อยลง และมั่นใจมากขึ้นเวลาออกไปข้างนอก และสุดท้ายผมอยากให้พี่ๆจำไว้ว่า ความเร็วในการเดินไม่ใช่เรื่องแข่งขันกับใคร แต่มันคือการแข่งกับตัวเราเอง ว่าเราจะรักษาความคล่องตัวของวันนี้ไว้ได้นานแค่ไหน เพราะยิ่งเราเดินได้เร็วและมั่นคงเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นก็จะมากขึ้นเท่านั้น 2. แรงบีบมือ พี่เคยจับมือใครแล้วรู้สึกว่ามือเขาแน่น มั่นคง และอบอุ่นไหมครับ แค่การจับมือสั้นๆ บางทีก็บอกเราได้เยอะกว่าที่คิดนะ โดยเฉพาะกับคนอายุเกิน 65 แรงบีบมือไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทเวลาทักทาย แต่มันเป็นตัวชี้วัดสุขภาพร่างกาย และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่สำคัญมาก ผมมีตัวอย่างใกล้ตัวเลย สมมุติว่ามีป้าสายบัวอายุ 70 กับป้าสรีนวลอายุไล่ๆกัน ป้าสายบัวนี่ขยันออกกำลัง ทำสวนปลูกผักทุกวัน มือของแกนี่แข็งแรงมาก เวลาไปช่วยลูกสาวเปิดฝาขวดน้ำเปล่ายังทำได้ง่ายๆ ไม่มีบ่น ส่วนป้าศรีนวลเมื่อก่อนก็ทำงานบ้านคล่อง แต่พักหลังๆ เวลาจะเปิดฝาขวดน้ำพลาสติกยังต้องให้หลานช่วย บางครั้งถือถุงตลาดแค่ไม่กี่นาทีก็เมื่อยแล้ว แกคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่จริงๆ แล้วนั่นคือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อกำลังอ่อนแรงลง แรงบีบมือเป็นภาพสะท้อนของกำลังกล้ามเนื้อทั้งร่างกายครับ เพราะถ้ากล้ามเนื้อมืออ่อนแรง มักจะมาพร้อมกับกล้ามเนื้อแขน ขา และลำตัวที่อ่อนแรงลงด้วย และเมื่อกำลังกล้ามเนื้อลดลง เราก็เสี่ยงต่อการล้มง่าย เคลื่อนไหวลำบาก หรือแม้กระทั่งต้องพึ่งพาคนอื่นมากขึ้นในอนาคต อีกอย่างคือ แรงบีบมือยังเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือด และการทำงานของระบบประสาทด้วย ถ้าการบีบมือไม่แน่นเหมือนเดิม อาจเป็นสัญญาณว่าการสื่อสารระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อเริ่มช้าลง บางคนอาจคิดว่าก็เราไม่ใช้คนทำงานหนักแล้วไม่ต้องใช้มือเยอะ แต่นั่นแหละครับคือกับดัก เพราะพอเราไม่ค่อยใช้มือกล้ามเนื้อก็จะยิ่งฝ่อลงเร็วขึ้น ลองคิดง่ายๆ เหมือนเวลาทิ้งมีดไว้ไม่ใช้ มันก็จะขึ้นสนิม มือเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่ขยับ ไม่ออกแรงบีบหรือจับของบ่อยๆ กำลังก็จะลดลง แล้วเราจะดูแลแรงบีบมืออย่างไร วิธีง่ายที่สุดคือฝึกมือทุกวัน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงๆก็ได้ เช่น ใช้ลูกบอลยางนิ่มๆ บีบไปมา ขณะนั่งดูทีวีหรือฟังวิทยุ หรือใช้ผ้าขนหนูม้วนแล้วบีบแรงๆ สลับคลาย นอกจากนี้การยกถุงตลาด การถือขันน้ำ หรือแม้แต่การทำกับข้าวที่ต้องบีบ ขัน หรือปั้น ก็เป็นการฝึกกำลังมือด้วยธรรมชาติเลย ถ้าพี่ๆอยากท้าทายตัวเอง ลองใช้ถังน้ำเล็กๆ ตักน้ำรดต้นไม้แทนสายยาง หรือเวลาทำสวนก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งแทนการใช้มือหัก เพราะการออกแรงซ้ำๆเหล่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อมือแข็งแรงขึ้น และยังได้ออกแรงแขนไปพร้อมๆกัน แรงบีบมือที่ดีไม่เพียงช่วยให้เราใช้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เรารักษาความเป็นอิสระได้นานขึ้น ลองคิดดูสิครับว่าเรายังสามารถเปิดขวดน้ำเอง หิ้วของจากตลาดเอง หรือจับราวบันไดแน่นๆ เวลาขึ้นลงได้โดยไม่ต้องให้ใครช่วย มันให้ความรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองแค่ไหน เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่พี่จับมือใคร ลองสังเกตตัวเองด้วยว่า มือเรายังบีบได้แน่นอยู่หรือไม่ ถ้ารู้สึกว่าแรงน้อยลง หรือทำงานง่ายๆ ด้วยมือได้ลำบากกว่าเดิม อย่ามองข้ามนะครับ เพราะการดูแลมือวันนี้อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรากุมสุขภาพและอิสรภาพของตัวเองไว้ได้นานที่สุด 3. ความสามารถในการยืนขาเดียว พี่เคยลองยืนขาเดียวเล่นๆไหมครับ ฟังดูเหมือนเรื่องเด็กๆ แต่จริงๆ แล้วนี่เป็นหนึ่งในวิธีง่ายที่สุด ที่จะทดสอบว่าร่างกายเรายังแข็งแรงและสมดุลแค่ไหน แค่ลองยืนยกขาข้างหนึ่งขึ้น โดยไม่จับอะไร ถ้าทำได้อย่างน้อย 10 วินาทีโดยไม่โอนเอนมาก นั่นเป็นสัญญาณดีเลย แต่ถ้าพอยกปุ๊บก็ต้องรีบคว้าขอบโต๊ะ หรือยืนได้แค่แป๊บเดียวก็เสียหลัก อาจต้องเริ่มใส่ใจสุขภาพแล้วนะครับ ผมมีตัวอย่างชัดๆ จากคนรู้จัก สมมุติว่าเป็นยายบุญช่วยกับยายสมพร ทั้งคู่ก็อายุ 71 ปีเท่ากัน ยายบุญช่วยนี่เดินตลาดเช้าทุกวัน ทำสวนปลูกพริกหลังบ้าน แถมยังชอบไปทำบุญที่วัด เวลาแกลองยืนขาเดียว แกทำได้สบายๆ ยิ้มหน้าชื่น ขนาดเพื่อนบ้านยังแซวว่าเหมือนนางรำในงานลอยกระทง ส่วนยายสมพรช่วงหลังไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน นั่งดูทีวีเป็นส่วนใหญ่ เวลาลองยืนขาเดียวไม่ถึง 3 วินาที ก็โอนเอนไปมาต้องจับเก้าอี้ไว้ทันที
ความสามารถในการยืนขาเดียวนั้นไม่ได้เกี่ยวกับอายุอย่างเดียว แต่มันสะท้อนถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ความไวของระบบประสาท และการทำงานร่วมกันของสมองกับร่างกาย ถ้าเราทรงตัวได้ดี แสดงว่ากล้ามเนื้อขาและสะโพกยังแข็งแรง ระบบประสาทยังตอบสนองเร็ว สมองก็ยังสั่งการแม่นยำ แต่ถ้าเรายืนแล้วโอนเอนง่าย หรือรู้สึกไม่มั่นคง นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ากำลังเสียสมดุลของร่างกาย ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม ผมบอกเลยว่าการล้มในวัยนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะหลายคนพอล้มแล้วกระดูกหักต้องนอนพักนาน กลายเป็นว่าร่างกายยิ่งอ่อนแรงลงไปอีก และบางคนก็ไม่สามารถกลับมาเดินได้คล่องเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นการฝึกสมดุลจึงสำคัญมาก ข่าวดีคือความสามารถนี้ฝึกได้ พี่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าฟิตเนสหรอก เริ่มจากการฝึกง่ายๆที่บ้าน เช่น ยืนเกาะพนักเก้าอี้แล้วยกขาข้างหนึ่งขึ้นเล็กน้อย พอเริ่มมั่นใจก็ค่อยๆ ปล่อยมือ ยืนให้นานขึ้นเรื่อยๆ หรือจะลองเดินแบบเดินต่อส้นปลายเท้าในบ้านก็ได้ อีกวิธีที่ดีมากคือรำมวยจีนหรือไทเก๊กซึ่งช่วยทั้งเรื่องสมดุลและการผ่อนคลายไปพร้อมกัน ผมรู้ว่าบางคนอาจคิดว่าเราก็ไม่ได้ต้องไปเดินบนคานไม้ทำไมต้องฝึกยืนขาเดียวคำตอบง่ายๆ คือ เพราะในชีวิตประจำวันเราใช้สมดุลตลอดเวลา ไม่ว่าจะก้าวลงจากฟุตบาท ก้าวขึ้นบันไดเรือน หรือเอื้อมหยิบของบนชั้นสูงๆ ถ้าร่างกายเราทรงตัวไม่ดี แค่ก้าวพลาดนิดเดียวก็อาจหกล้มได้ ผมอยากให้พี่ๆ ลองทดสอบตัวเองวันนี้เลย ลุกจากเก้าอี้ยืนตรง แล้วยกขาข้างหนึ่งขึ้น ลองดูว่าทำได้กี่วินาที ถ้าทำได้เกิน 10 วินาทีโดยไม่โอนเอนมาก นั่นเยี่ยมเลย แต่ถ้าทำได้ไม่ถึงก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ แค่รู้ว่าต้องฝึกเพิ่ม ก็ถือว่าเราเริ่มก้าวแรกสู่การดูแลตัวเองแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วความสามารถในการยืนขาเดียว ไม่ได้บอกแค่ว่าเรายังสมดุลดีหรือไม่ แต่มันยังบอกถึงความมั่นใจในการใช้ชีวิต ว่าเราจะยังเดินไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระอีกนานแค่ไหน ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น ว่าร่างกายเรายังพร้อมพาเราไปทุกที่ที่อยากไป 4. คุณภาพการนอนหลับ พี่ๆ เคยรู้สึกไหมครับว่า พอยิ่งอายุมากขึ้น การนอนหลับสนิทตลอดคืนมันยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนหัวถึงหมอนไม่กี่นาทีก็หลับยาว ตื่นเช้ามาก็สดชื่นพร้อมลุย แต่เดี๋ยวนี้บางคนหลับยาก พลิกไปพลิกมา หรือตื่นมากลางดึกแล้วกลับไปนอนไม่ได้ บางคนตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเพลีย เหมือนยังไม่ได้นอนเลย ทั้งที่นอนตั้งหลายชั่วโมง การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ระบบภูมิคุ้มกันฟื้นฟู และสมองกำจัดของเสียที่สะสมมาตลอดวัน งานวิจัยบอกว่าผู้สูงวัยที่นอนหลับได้สม่ำเสมอ และมีคุณภาพจะมีสุขภาพแข็งแรง ความจำดี และอารมณ์แจ่มใสกว่าที่นอนหลับไม่สนิท ผมมีตัวอย่างใกล้ๆตัว ลุงชูชาติอายุ 74 ปี กับลุงประสิทธิ์อายุ 75 ปี ลุงชูชาติจะนอนประมาณ3 ทุ่มครึ่ง ตื่นตี 5เวลานอนก็หลับสนิท ตื่นเช้ามาดื่มน้ำอุ่น ออกไปเดินตลาด แล้วแวะกินกาแฟกับเพื่อนๆ ใต้ต้นมะขาม ร่างกายแข็งแรงความจำยังดี ส่วนลุงประสิทธิ์ช่วงหลังมักจะนอนดึก บางคืนดูทีวีเกินเที่ยงคืน แถมตื่นกลางดึกบ่อย ตื่นเช้ามาก็ยังง่วง พอสะสมไปหลายเดือน ก็เริ่มมีอาการมึนหัว ความจำหลงหลงลืมลืมและความดันขึ้น สาเหตุที่ทำให้การนอนหลับมีปัญหามีหลายอย่างครับ อาจมาจากความเครียด การกินอาหารมื้อดึกเกินไป ดื่มกาแฟหรือชาเยอะก่อนนอน ใช้โทรศัพท์หรือดูทีวีแสงจ้าก่อนนอน หรือแม้กระทั่งโรคบางอย่าง เช่น ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ข่าวดีคือเราสามารถปรับปรุงการนอนหลับให้ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาเสมอไป อย่างแรกคือ พยายามเข้านอนและตื่นให้เป็นเวลา แม้ในวันหยุดก็ไม่ควรเปลี่ยนมาก 2. คือหลีกเลี่ยงการใช้มือถือหรือดูทีวีก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง เพื่อให้สมองได้ผ่อนคลาย 3. คือถ้าเป็นไปได้ให้โดนแสงแดดยามเช้าเล็กน้อยทุกวัน เพราะมันจะช่วยตั้งนาฬิกาชีวิตของเราให้เป็นปกติ 4. คือหลีกเลี่ยงการกินมื้อหนักหรืออาหารรสจัดก่อนนอน และถ้ารู้ตัวว่ามีปัญหาการหายใจหรือกรนหนักควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจดู ผมอยากให้พี่ๆลองสังเกตตัวเองว่าทุกวันนี้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกสดชื่นจริงไหม ถ้ายังเพลีย แปลว่าการนอนของเราอาจยังไม่ลึกพอ และถ้าปล่อยไปนานๆ ก็จะกระทบต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ การนอนดีเหมือนการชาร์จแบตให้ร่างกาย ถ้าชาร์จเต็มทุกคืน เราก็พร้อมใช้พลังได้เต็มที่ในวันถัดไป เพราะฉะนั้นคืนนี้ลองปิดไฟเร็วขึ้นนิดหนึ่ง วางโทรศัพท์ให้ห่างจากตัว และให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าเรานอนหลับดี สุขภาพเราก็จะดีตาม และเราจะมีแรงไปทำสิ่งที่รักได้อีกนาน 5. ความอยากอาหารและพฤติกรรมการกิน
พี่ๆเคยสังเกตตัวเองไหมครับ ว่าทุกวันนี้เรายังรู้สึกอยากกินข้าวเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า บางคนยังทานได้ครบ3มื้อ แถมมีของว่างบ่ายอีก แต่บางคนกลับรู้สึกว่าไม่ค่อยหิว กินนิดเดียวก็อิ่ม หรือบางวันก็ข้ามมื้อไปเฉยๆ โดยไม่ตั้งใจ ทั้งที่เรื่องนี้สำคัญกับสุขภาพของเรามากกว่าที่คิดนะครับ การมีความอยากอาหารที่ดี และการกินอาหารที่หลากหลายครบหมู่ เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงหลังอายุ 65 เพราะมันหมายถึงเรายังได้รับสารอาหารเพียงพอ กล้ามเนื้อยังมีพลัง ระบบภูมิคุ้มกันยังทำงานได้ดี และเรายังมีแรงใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง แต่ถ้าความอยากอาหารลดลง หรือนิสัยการกินเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี เช่น กินแต่อาหารสำเร็จรูปหรือของหวานของทอดบ่อยๆ ก็อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังส่งเสียงเตือน ผมมีตัวอย่างอยู่2คน สมมุติว่าเป็นป้าเพ็ญแขอายุ 74 ปี กับป้าสุนีอายุเท่ากัน ป้าเพ็ญแขนี่ชอบทำกับข้าวเอง ซื้อผักสดจากตลาดเช้าทุกวัน ทำแกงเลียง ต้มจืด หรือผัดผักน้ำมันน้อยๆ ให้ลูกหลานกิน กินครบทั้งข้าว ผัก เนื้อปลาและผลไม้ ร่างกายเลยยังแข็งแรง น้ำหนักคงที่ส่วนป้าสุนีหลังจากสามีเสียก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ทำอาหาร บางทีก็ซื้อขนมปังกับกาแฟดื่มแทนมื้อเช้า มื้อเย็นก็แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พอทำอย่างนี้หลายเดือน น้ำหนักลดลงแบบไม่ตั้งใจ ร่างกายเริ่มอ่อนแรงและรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้นมาก ความอยากอาหารที่ลดลงในผู้สูงวัยอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ปัญหาทางเดินอาหาร การรับรสเปลี่ยนไป ฮอร์โมนเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคบางอย่าง รวมทั้งภาวะซึมเศร้าก็มีส่วนทำให้ไม่อยากอาหารเหมือนกัน และเมื่อกินได้น้อย ร่างกายก็จะเริ่มสลายกล้ามเนื้อเพื่อเอาพลังงานมาใช้ ซึ่งทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงลง เสี่ยงล้มง่าย ภูมิคุ้มกันก็ลดลงด้วย
ข่าวดีคือเราสามารถฟื้นความอยากอาหารและปรับพฤติกรรมการกินให้ดีขึ้นได้ ลองเริ่มจากการทำอาหารที่หลากหลายและมีสีสัน เพื่อกระตุ้นความรู้สึกอยากกิน ใช้วัตถุดิบสดใหม่ ปรุงรสพอประมาณไม่จัดเกินไป เพื่อปกป้องกระเพาะและไต และควรกินอาหารที่มีโปรตีนเพียงพอ เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ หรือถั่ว เพื่อรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรง อีกอย่างที่ช่วยได้คือการกินพร้อมหน้ากับครอบครัวหรือเพื่อนบ้าน เพราะการได้พูดคุยและหัวเราะไปพร้อมกันทำให้การกินสนุกขึ้น และเรามักจะกินได้มากกว่ากินคนเดียว ถ้าอยู่บ้านคนเดียวก็อาจนัดเพื่อนมาทำอาหารร่วมกันสัปดาห์ละครั้ง หรือไปกินข้าววัดในวันพระก็เป็นวิธีที่ดี ทั้งได้สารอาหารทั้งได้เจอผู้คน อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเรารู้สึกว่าไม่หิว ทั้งที่จริงๆแล้วร่างกายขาดน้ำ การดื่มน้ำอุ่นเป็นประจำยังช่วยระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีขึ้นด้วย ผมอยากให้พี่ๆจำไว้ว่าการกินไม่ใช่แค่การอยู่ท้อง แต่คือการเติมพลังให้ร่างกายและหัวใจของเรา อาหารที่เรากินวันนี้จะกำหนดว่าพรุ่งนี้เรามีแรงทำสิ่งที่รักหรือไม่ ยิ่งเราดูแลการกินให้ครบถ้วนและเพียงพอ เราก็จะยิ่งรักษาความแข็งแรงและความเป็นอิสระได้อีกนาน 6. ความสามารถในการจัดการความเครียด พี่ๆรู้ไหมครับว่าความเครียดนี่เป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่ไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่ เพราะอยู่กับเรามานาน แต่กลับทำให้สุขภาพเราแย่ลงเรื่อยๆ ยิ่งอายุเยอะขึ้น เรายิ่งต้องระวังเจ้าเพื่อนคนนี้ให้มาก เพราะความเครียดไม่ใช่แค่ทำให้ใจไม่สบาย แต่มันยังส่งผลไปทั่วร่างกาย ทั้งทำให้ความดันสูงขึ้น ภูมิคุ้มกันตก นอนหลับไม่สนิท และเร่งให้ร่างกายแก่เร็วโดยไม่รู้ตัวผมมีตัวอย่างจากเพื่อนบ้าน สมมุติชื่อลุงสมบัติกับลุงพิเชษฐ์ลุงสมบัติอายุ 76 ปี มีเรื่องให้คิดให้กังวลเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายในบ้าน หรือปัญหากับลูกหลาน แต่แกมีวิธีรับมือ แกจะหายใจลึกๆ นั่งสงบสักครู่ หรือออกไปเดินรอบหมู่บ้านคุยกับเพื่อนบ้าน พอใจเย็นลงก็หาทางแก้ทีละเรื่อง แกยังหัวเราะง่าย และไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กๆ มาทำให้หงุดหงิดนานส่วนลุงพิเชษก็อายุเท่ากัน แต่ต่างกันตรงที่แกเก็บทุกเรื่องมาคิดวนอยู่ในหัว คิดถึงหนี้เก่าปัญหาเก่าๆซ้ำๆ จนบางคืนก็นอนไม่หลับ พอสะสมไปหลายเดือน ร่างกายก็เริ่มอ่อนเพลีย ความดันขึ้น และเริ่มเบื่อทำกิจกรรมที่เคยชอบ ความเครียดในผู้สูงวัยมักมาจากหลายทาง ทั้งเรื่องสุขภาพ การเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่น ย้ายบ้านอยู่คนเดียวหรือสูญเสียคนใกล้ชิดความเครียดที่ไม่ได้รับการจัดการจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุร่วมของโรคใหญ่ๆหลายโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน หรืออัลไซเมอร์
ข่าวดีคือ ความสามารถในการจัดการความเครียดนั้นฝึกได้ พี่อาจเริ่มจากการหากิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ เช่น นั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือรดน้ำต้นไม้ การออกกำลังกายเบาๆอย่างรำไทเก๊กหรือโยคะสำหรับผู้สูงวัยก็ช่วยได้ดี อีกอย่างที่สำคัญคือการได้พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ เพราะบางครั้งการเล่าให้ใครฟังก็เหมือนเราวางภาระออกจากใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว พี่ๆอาจลองใช้วิธีง่ายๆ อย่างการหายใจ 4-4-4 คือหายใจเข้าช้าๆ นับ 1-4 กลั้นหายใจ 1-4 แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกนับ 1-4 ทำซ้ำสัก 3-5 รอบ ใจจะค่อยๆ สงบลง หรือถ้าเป็นคนชอบเสียงเพลง ก็เปิดเพลงเบาๆที่ชอบ ฟังไปทำงานบ้านไป ใจก็ผ่อนคลายขึ้นเยอะ ผมอยากให้พี่ถามตัวเองว่า เวลามีปัญหาเราเลือกจะหาทางแก้ หรือเลือกจะกังวลอยู่กับมัน เพราะวิธีที่เราใช้รับมือกับความเครียดวันนี้ จะส่งผลต่อสุขภาพเราในอีกหลายปีข้างหน้า ถ้าเราฝึกให้ตัวเองปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ และโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้ เราก็จะไม่ให้ความเครียดมาขโมยเวลาสุขภาพดีของเราไป เพราะสุดท้ายแล้วการจัดการความเครียดไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจ แต่มันคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราอยู่ได้นานขึ้น แข็งแรงขึ้น และใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยหัวใจที่เบาสบาย 7. ความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงทางสังคม พี่ๆเคยรู้สึกไหมครับว่า แค่ได้คุยกับคนที่เรารัก หรือหัวเราะกับเพื่อนเก่า มันทำให้หัวใจเราสดชื่นขึ้นแค่ไหน ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในยาวิเศษที่ช่วยให้เราอยู่ได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขไปนานๆ ยิ่งอายุมากขึ้น สิ่งที่ร่างกายและจิตใจเราต้องการ ไม่ใช่แค่อาหารหรือการออกกำลังกาย แต่ยังต้องการความอบอุ่นจากคนรอบข้างด้วย ผมมีตัวอย่างจากสองคุณยาย สมมุติว่าเป็นยายลำดวนอายุ 78 ปี กับยายทองอยู่อายุไล่ๆกัน ยายลำดวนใช้ชีวิตคึกคักมาก ตื่นเช้ามาก็ไปทำบุญที่วัด คุยกับเพื่อนๆที่ตลาด เข้ากลุ่มรำวงกับชาวบ้านบ้าง ทำกับข้าวแบ่งให้เพื่อนบ้านบ้าง แกหัวเราะบ่อย หน้าตายิ้มแย้ม ส่วนยายทองอยู่หลังจากลูกหลานย้ายไปทำงานต่างจังหวัด ก็อยู่บ้านคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ แทบไม่ได้โทรหาหรือไปเยี่ยมใคร วันๆนั่งดูทีวีเงียบๆ ความรู้สึกเหงาเริ่มเกาะหัวใจ และไม่นานสุขภาพก็เริ่มแย่ลง งานวิจัยหลายชิ้นบอกตรงกันว่า คนที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือชุมชน จะมีอายุยืนกว่าคนที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เพราะการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ช่วยให้สมองทำงาน กระตุ้นความจำ ลดความเครียด และทำให้หัวใจเรามีแรงสู้ต่อ ในทางตรงกันข้าม ความโดดเดี่ยวและความเหงา อาจทำให้เราเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ซึมเศร้า และการเสื่อมของสมองได้
การเชื่อมโยงทางสังคมไม่จำเป็นต้องหมายถึงการออกไปพบคนเยอะๆทุกวันนะครับ แม้แต่การโทรหาเพื่อนเก่า พูดคุยกับญาติ หรือนัดเจอกันเป็นครั้งคราวก็ช่วยได้มาก หรือถ้าพี่ชอบกิจกรรมกลุ่ม อาจจะเข้าชมรมผู้สูงอายุที่เทศบาล จัดวงดนตรีลูกทุ่งเล็กๆกับเพื่อนบ้าน หรือเข้ากลุ่มออกกำลังกายตอนเช้าก็สนุกไปอีกแบบ บางคนอาจบอกว่าเราชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ซึ่งก็ไม่ผิดครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากให้พี่ลองเปิดใจเพิ่มการติดต่อกับคนอื่นบ้าง แม้จะการทักทายกับคนขายผักหน้าปากซอย หรือพูดคุยสั้นๆกับเพื่อนบ้าน ก็สามารถเติมความอบอุ่นให้หัวใจได้ ผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่เพียงแต่ทำให้เรายิ้มได้ในวันนี้ แต่ยังช่วยให้เรามีแรงก้าวต่อในวันพรุ่งนี้ เพราะคนรอบตัวคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางชีวิตนี้เพียงลำพัง เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆรู้สึกว่าช่วงนี้เราเริ่มห่างหายจากคนที่รัก ลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรไปหาเพื่อนหรือญาติสักคน นัดเจอกันหรือแค่พูดว่าคิดถึงนะ บางครั้งคำง่ายๆแบบนี้ก็สร้างรอยยิ้มและความสุขให้ทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญมันอาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวและมีความหมายมากขึ้น พี่ๆครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางผ่านทั้ง7สัญญาณสำคัญ ที่สามารถบอกได้ว่า หลังจากนี้เราจะมีสุขภาพและความแข็งแรงอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเดิน แรงบีบมือ ความสามารถในการยืนขาเดี่ยว คุณภาพการนอนหลับ ความอยากอาหาร การจัดการความเครียด หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย และที่สำคัญมันอยู่ในมือเราเอง ผมอยากให้พี่มองสิ่งเหล่านี้เหมือนกระจกที่สะท้อนภาพสุขภาพของเราในวันนี้ บางข้อเราอาจทำได้ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้รักษาไว้ บางข้ออาจต้องปรับปรุง ก็เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพไม่รอเรา และไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเอง
จำไว้นะครับว่าการมีอายุยืนยาวไม่ใช่เป้าหมายเดียว สิ่งที่สำคัญคือการใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีคุณภาพ เราอยากเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง อยากหัวเราะกับเพื่อนบ้าน อยากตักบาตรตอนเช้า อยากมีแรงทำสิ่งที่รัก และอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ไม่ว่าพี่จะอายุเท่าไหร่ ก็ยังไม่สายที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลง ลองก้าวเล็กๆในวันนี้ แล้วอีกไม่กี่เดือน พี่จะรู้ว่าร่างกายและหัวใจเราแข็งแรงขึ้นแค่ไหน ผมเชื่อว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีพอ พี่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากให้เป็น และที่สำคัญได้อยู่เพื่อเห็นรอยยิ้มของคนที่เรารักไปอีกนาน